สวัสดีค่ะทุกคนนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะโค้ช Wassana Chaiyawan นะคะก็มาร้องเพลงนะคะเพื่อมอบให้กับนักเรียนทุกคนนักเรียนที่อยู่ในทุกคลาสเลยนะคะเพื่อส่งความรักความปรารถนาดีถึงทุกๆท่านนะคะขอมอบเพลงนี้ขอส่งหัวใจถึงทุกๆท่านด้วยเพลงนี้นะคะทุกคนค่ะและขอให้ทุกคนทุกท่านค่ะที่เป็นนักเรียนอยู่ในคลาสนะคะไม่ว่าจะเป็นคลาสที่เป็น private หรือเป็นคลาสทั่วไปนะคะหรือเป็นการเรียนรู้อยู่หน้าเพจนะคะขอมอบเพลงนี้ขอส่งเพลงนี้ค่ะให้กับทุกคนทุกท่านนะคะเพื่อให้ทุกคนนะคะมีกำลังใจมีความสุขและก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังและตั้งใจเอาวิชาที่โค้ชค่ะได้แบ่งปันไว้นะคะเอาไปปรับใช้กับตัวคุณให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะคะและขอมอบเพลงนี้ค่ะส่งให้ถึงทุกท่านเลยนะคะ แม้เสี้ยวนาทีที่ห่างกันแต่ความรักนั้นไม่ห่างไกล รับรู้จิตใจซึ่งกันและกันทุกเวลาแม้ในเวลาที่ห่างเธอห่วงเธอรักเธอไม่สางซาอยากบอกเธอรักษาตัวให้ดี และรับรู้อีกอย่าง ไว้ในใจ เมื่อใดที่เธอต้องการใครสักคน อยู่ตรงนี้ไม่ห่างเฝ้าดูแลและกังวล ข้างหลังเธอยังมีคนห่วงใย คือฉัน เส้นทางที่เธอเดินก้าวไป อาจมีทั้งดีและพ่ายแพ้อย่าท้ออย่าอ่อนแอและขอให้เธอรับรู้ว่าแม้ในเวลาที่ห่างเธอห่วงเธอรักเธอไม่สางซา อยากบอกเธอ รักษาตัวให้ดี ส่งเพลงนี้นะคะถึงนักเรียนถึงลูกศิษย์ทุกๆคนทุกๆขั้นทุกๆคลาสเลยนะคะและบอกเลยว่าเพลงนี้ค่ะเป็นเพลงที่โค้ชค่ะตั้งใจร้องให้กับทุกคนทุกท่านค่ะ เส้นทางที่เธอเดินก้าวไป อาจมีทั้งดีและพ่ายแพ้อย่าท้ออย่าอ่อนแอและขอให้เธอรับรู้ว่าแม้ในเวลาที่ห่างเธอห่วงเธอรักเธอไม่สางซา อยากบอกเธอ รักษาตัวให้ดี แต่รับรู้อีกอย่าง ไว้ในใจ เมื่อใดที่เธอต้องการใครสักคน อยู่ข้างหลังไม่ห่างเฝ้าดูแลและกังวล ข้างหลังเธอยังมีคนห่วงใย คือฉัน ส่งเพลงนี้ส่งความรักถึงทุกๆคนถึงทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะ ลงมือทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ กิจการเจริญรุ่งเรืองค้าขายอะไรก็ขอให้ค้าขายดี ขอให้ค้าขายด้วยความสำเร็จในทุกๆวันนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ และเราก็จะมาพบเจอกันในวิชาการเรียนรู้ในความรู้ต่างๆนะคะ ที่อยู่ในหน้าเพจโค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้เจ็ดหลัก หรือนะคะช่อง TikTok นะคะโค้ชวาสนาพาปั้นธุรกิจปังหรือโค้ชวาสนานะคะ สอนไลฟ์ออนไลน์นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ ทุกท่านสามารถที่จะไปติดตามนะคะ เพื่อที่จะรับความรู้ดีๆจากโค้ชได้เลยนะคะ และเป็นความรู้ที่ต่อเนื่องเลยก็คือเพจโค้ชวาสนาสอนทำออนไลน์สร้างรายได้เจ็ดหลักนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาเอาความรู้ดีๆนี้ค่ะ ไปปรับใช้กับตัวคุณเองนะคะ ขอให้ทุกคนสำเร็จสำเร็จนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ รักทุกคนปรารถนาดีกับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย